สวัสดีค่ะพี่น้อง แฟนเพจสาวน้อยเมืองยโส อากาศมันร้อนจ้า ใจเสียกามคือเก่า พี่น้องให้ทายว่าอีหยัง <laughs> กินน้ำมันไปแล้ว
อ้าว
อยู่เลขเจ็ด
ฮะ
แซ่บอยู่ อยู่เลขเจ็ด
อยู่ คืออะไรอ่ะ
เมื่อคืน ซื้อมาไหว้ของดำเนาะ ของดำ
ห้องดำ
ซื้อแบบว่าซื้อมาหลายอันอะ มันก็เลยเหลือ
ฉันตามใจฉันมีเธอ ไหวไหวไหว
อนุญาตขออนุญาตใช้มือค่ะ แบบ
ตอนแรกไม่คิดว่าต้องมีเข็มใช่ไหม
อืม
ตอนแรกไม่คิดว่าต้องมีเข็ม
อืม เป็นยังไงแน่นอน
ใครเป็นอะไร
ใครทำคลิปเป็นยังไงบ้าง ใคร ติด
เด็ดเด็ดเอ็ดเด็ด
หืม ใคร ใครผ่านแล้วไม่ผ่านแล้ว ใครติดอะไรมีปัญหาอะไรคับข้อง คับของข้องใจ เออ
ขัดข้องหรือเปล่าขัดข้องตรงไหนอธิบายบอกได้
อืม ขัดข้องตรงไหน
บอกเราได้เผื่อเราช่วยได้
อืม สอบถามไปเลยพี่น้อง ไม่อยากถามยังไงถามมาเลย
เน้นมาเน้นมา
รับรองว่าบ่ตวง โดยประสบการณ์จริง ของตัวเองจริง <laughs> ประสบการณ์ตัวของตัวเองเด้อ อืม
หมดแล้ว
ของเด็กเวียดนี่มันแซ่บอีหลีเนาะ ของเจ็ด
อ๋อเลขเจ็ดอ๋อ
ของเด็กเจ็ดนี่มีแต่แนวแซ่บๆเลยพี่น้องบ่ได้โฆษณาเขาเลย ว่าฟัง เห็นคลิปแม่ใหญ่ขี้กันขาก เห็นคลิปแม่ใหญ่ขี้กันขากเว้าพื้นพวก เว้าให้คนแบบต่างจังหวัดไปเฮ็ดงานหยังซี้ แล้วเว้าเป็นตาซังเนาะ อู้
เป็นตาสั่ง
เว้าเป็นตาซังอีหลีเดะ เอิ้นเลาแม่ใหญ่ขี้คันคาก อย่าไปเอิ้นเลาดีเถาะ แม่ใหญ่ขี้คันคาก มักเว้าผู้นั้นผู้นี้คือคือ ข่าวหยังกะซ่างกระแสมาปุ๊บ สวนกระแสตลอด แม่ใหญ่ขี้คันคากนะจ๊ะ รับรองว่าแฟนเพจข่อยทั้งทั้งเบิดเนี่ยห้าพันกว่าคนเนี่ย หูจักเลาเด้แม่ใหญ่ขี้คันคากนี่หูจักเลาแน่นอนแม่นบ่ เลาดูถูกคนต่างจังหวัดได้ยายเนี่ย คนยังมาดูถูกคนแท้ เนาะ
คนคือกัน
คนคือกันตั่ว เขาไป เขาไปเฮ็ดงานเขาก็ไปหาเงินเนาะพี่น้องไปหาเงิน บ่แม่นว่า บ่แม่นว่าสิมาเว้าให้กัน โอ๊ย นั่งเว้าไปเว้ามาสามนาทีครึ่งแล้วคลิปเอาไว้เลยเด้อพี่น้อง อันมาลองกินอันอันอันดำดำอยู่เลขเจ็ดลองเบิ่งซื่อๆแซ่บเด้อ คลิปนี้ไว้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบายค่ะ แม่ใหญ่กินกันค่ะ